สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับ เราคุยกับทุกสีเสื้อนะครับ เวลานี้2 ทุ่มคุยกับพี่บุรวียมจินดา สวัสดีครับพี่บุรวีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ประเด็นร้อนในวันนี้นะครับศาลรัฐธรรมนูญนัดด่วน นายกอิ๊งค์ระทึก คว่ำคาเขียง
คือมันเป็นสำนวนโบราณนะ คว่ำคาเขียง หมายความว่าเหมือนกับคุณเศรษฐาที่คว่ำคาเขียง ในอดีตคนของคุณทักษิณไม่ว่าจะเป็นคุณสมัครสุนทรเวชก็คว่ำคาเขียง คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ก็คว่ำคาเขียง แม้กระทั่งคุณยิ่งลักษณ์ก็คว่ำคาเขียงคาศาลรัฐธรรมนูญ แล้วคนสุดท้ายที่จะคว่ำคาเขียงคือคาศาลรัฐธรรมนูญ เขาชื่อแพทองธารชินวัตร ฉะนั้นเป็นที่น่าสังเกตว่าทำไม ศาลรัฐธรรมนูญจึงนัดเร็ว ทีแรกคิดว่าจะเป็นวันพุธคือวันพรุ่งนี้ แต่วันพุธเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญมีงานนะครับมีงานการประชุมซึ่งตามตารางแล้วตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะ คือ23 24 25 26ศาลรัฐธรรมนูญ เป็นเจ้าภาพการจัดประชุม คณะกรรมการสมาชิกสมาคม ตามข้อบังคับของ สมาคมศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่ง เทียบเท่าแห่งเอเชีย ที่โรงแรมสยาม แคมปินสกี้กรุงเทพนี่แหละ
ครับ
คือ ศาลก็เลยงดที่จะประชุมปรึกษาคดีจำนวน เป็นเวลา1สัปดาห์ คือสัปดาห์นี้แหละ โดยในเดือนกรกฎาคมก็จะขยับประชุมให้เร็วขึ้น ไม่ได้ประชุมวันพุธนะจะประชุมวันอังคารเลย หลายคนบอกเฮ้ยบุรวีใจร้อนมันเป็นเรื่องสำคัญ ชั่วโมงเดียวก็ไม่ได้วันเดียวก็ไม่ได้ เพราะมันมีไส้ศึกในประเทศไทยเยอะอย่างที่ผมบอก
ครับ
ปิดด่านช้า เพราะรัฐบาลกันยังไม่ให้ปิดด่านทหารต้องประกาศกฎอัยการศึกแล้วรีบปิดด่าน ด้วยคำสั่งของแม่ทัพภาคสองจนเป็นที่มาของการทำให้นายกรัฐมนตรีโกรธมาก โกรธมากจึงคุยกับฮุนเซนว่าเขาไม่ใช่พวกเราไง ผมบอกว่าปิดด่านช้าเนี่ย
ใช่
ไอ้คนกัมพูชาซึ่งมันเป็นทหารมันแทรกซึมเข้ามาแทรกซึมเข้ามาแทรกซึมเข้ามามันทำงานเป็นชาวไร่เป็นชาวนาเป็นชาวสวน มันทำงานสารพัดแล้วมันก็จะรายงานไปสู่ประเทศของมันว่าเฮ้ยรถถังมีกี่คัน ทหาร ตาเมืองทมมีกี่คน มันรายงานทั้งหมด ซึ่งหลายคนก็ยอมรับแม้กระทั่งสายทหารก็ยอมรับว่านี่คือจุดบกพร่อง ที่รัฐบาลได้ดึงเรื่องไว้ในการปิดด่านพรมแดน ฉะนั้นศาลรัฐธรรมนูญถึงบอกนะท่านคิดนะไม่ใช่ไม่ท่านไม่คิดนะ เพราะมันเกี่ยวกับพรมแดนมันเกี่ยวกับอธิปไตยของประเทศนะ หลายคนอาจจะไม่คิดเหมือนผม แต่ผมเชื่อว่าศาลรัฐธรรมนูญคิด เมื่อศาลรัฐธรรมนูญคิดแล้วเนี่ยเขาจึงรีบประชุมไง เขารีบประชุมเพื่อจะดำเนินการคดี ที่ สมาชิกวุฒิสภาโดยประธานวุฒิสมาชิกยื่นมาที่ศาลรัฐธรรมนูญ คือยื่นสองแห่งยื่นไปปปช.แล้วก็ที่ศาลรัฐธรรมนูญหนึ่งแห่ง ฉะนั้น ในวันอังคารที่1ก็คาดว่าจะเอาเรื่องของนางสาวอุ๊งอิ๊งแพทองธารเข้าไปรับหรือไม่รับถ้ารับแล้วจะให้หยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ผมไม่ก้าวล่วงท่านแล้วครับในใจรู้แล้วว่าความเสียหายมันเกิดขึ้นกับบ้านเมืองนี้ แล้วตามดูก็แล้วกัน ทีนี้ศาลไม่ได้ประชุมวันพุธแล้วนะ ในเดือนกรกฎาคมคือวันที่1ที่8และวันที่15ในช่วงเวลาเนี้ย ผมอยากให้ท่านจับตาดูให้ดี จับตาดูให้ดีผมถึงพูดคำว่าศาลรัฐธรรมนูญนัดด่วนเนี่ย นัดด่วนนายกอิงระทึก คว่ำ คาเขียง สำนวนโบราณว่าคว่ำคาเขียง ฉะนั้นในคำร้องของสมาชิกวุฒิสภา จากคุณมงคลสุรสัจจะซึ่งเป็นประธานวุฒิสภา ได้ยื่นคำร้องของสมาชิกวุฒิสภาจำนวน36คนนะครับขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา170วรรค3ประกอบมาตรา82ให้ความเป็นนายกรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัว ตามรัฐธรรมนูญมาตรา170วรรค1วงเล็บ4ประกอบมาตรา160วงเล็บ4และวงเล็บ5หรือไม่ จากกรณีคลิปเสียงสนทนา กับ สมเด็จฮุนเซนอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา รวมถึงคำร้องยังขอให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้ผู้ถูกร้องคือคุณแพทองธารเนี่ย หยุดปฏิบัติหน้าที่ ไม่ต้องขึ้นทำเนียบ
อืม
ไม่ต้องขึ้นทำเนียบขึ้นไม่ได้เลยเขาให้ไม่ให้ปฏิบัติหน้าที่คุณไม่ต้องไปขึ้นไปทำเนียบสมัยคุณประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่ท่านยังไม่ไปทำเนียบเลย ท่านไปนั่งอยู่ที่กระทรวงกลาโหมเพราะท่านเป็นรัฐมนตรีกลาโหม ฉะนั้นคุณแพทองธารเหยียบทำเนียบไม่ได้ก็แล้วกันวันที่หนึ่งถ้าสมมุติว่าศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
ก็ถ้าสั่งให้ปฏิบัติหน้าที่คุณแพทองธารก็ถือโอกาสนี้กลับไปเลี้ยงลูกดีกว่านะฮะไม่ต้องเอาลูกมาวิ่งเล่นที่สามย่าหน้าทำเนียบไปวิ่งเล่นที่บ้านนะฮะแทนจะดีกว่า นะฮะ
คือต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 วรรค 2 อันนี้ต้องติดตามครับต้องติดตามเพราะที่ประชุมของศาลเนี่ย จะมีการลงมติหรือไม่รับคำร้องเราต้องพูดอย่างนี้ ถ้าไม่รับคำร้องก็จบไป
อืม
ซึ่งรัฐบาลโดยคุณภูมิธรรมเขาบอกโอ้ยไม่ห่วงไม่ต้องไปห่วงอะไรทั้งนั้นไม่มีปัญหาทำไปไม่ได้เป็นความผิดอะไรคุณก็พูดเข้าข้างคุณแต่พี่น้องประชาชนส่วนใหญ่นี่เขามีความคิดเขาคิดว่ามันผิด ถ้าไม่ผิดวันที่28จะมามืดฟ้ามัวดินไหมพนันกับผมไหม ว่าพี่น้องจะมามืดฟ้ามัวดินเพื่อไล่นางสาวแพทองธารชินวัตรออกจากประเทศไป
เอามาเพียบบอกเลยเพียบ
เพียบผมบอกว่าเพียบกันแล้วกัน
เพราะตอนนี้ บรรยากาศแบบเดิมจะกลับไปอีกครั้งหนึ่งในวันเสาร์ที่จะถึงนี้
เพราะตอนนี้ได้ข่าวว่า พี่น้องประชาชนลงขันกันหลายล้านคนแล้วหลายล้านบาทแล้วลงขันหลายล้านบาทไล่ ไอ้รัฐบาลชุดนี้ออกไป อยู่แล้วพี่น้องประชาชนเดือดร้อน ฉะนั้นวันนี้ผมจึงมาพูดกับพี่น้องทั้งหลายว่า ให้จับตาเป็นกรณีพิเศษ ถ้าหากศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องแล้วเนี่ยและมีมติให้นางสาวแพทองธาร นายกรัฐมนตรีหยุดพักปฏิบัติหน้าที่ จนกว่าคดีจะสิ้นสุดหรือไม่ หากนายกรัฐมนตรีถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ ก็นายภูมิธรรมก็มาแทน ทีนี้ก็มีคำถามมาว่าภูมิธรรมมาเป็นรักษาการนายกเนี่ย สามารถจะยุบสภาได้หรือไม่ ตรงนี้มีคำถาม อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญครับ ผมไม่มีความรู้ที่จะตอบเรื่องนี้ หลายคนก็ถามอีก ว่าหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วจะใช้เวลานานไหม ในการพิจารณาให้นางสาวแพทองธารพ้นจากการเป็นนายกรัฐมนตรีไม่นานแล้วครับ ไม่นานแล้วครับแต่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อนปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ เพราะอะไร อาจจะแอบโทรศัพท์คุยกับฮุนเซนก็ได้กับอังเคิลฮุนเซน นะซึ่ง มันเป็นเรื่องของกฎหมายความมั่นคงครับ มันมีความผิดต่อความมั่นคงของรัฐ ภายนอกราชอาณาจักรตามมาตรา119มาตรา120มาตรา121ซึ่งมันเป็นอันตรายต่อชาติบ้านเมืองอย่างมากอย่างที่ผมคุยให้ฟังหลายวัน นะแล้วก็ย้ำเสมอผมไม่เล่ารายละเอียดแล้วครับไปเปิดดูเอาว่าการกระทำอันเนี้ยมันเป็นปรปักษ์ต่อรัฐ แล้วระวางโทษจำคุกตลอดชีวิต จำคุกตั้งแต่10 ปีถึง20 ปีมีการระวางโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตด้วย เพราะเราได้ความรู้เราได้คนที่มาเป็นนายกรัฐมนตรีที่ผมเปรียบเปรยว่าเหมือนมะม่วงบ่มแก๊ส ไม่ได้มีความรู้ความสามารถ ขาดความรู้ความสามารถ แก้ปัญหาประชาชนไม่ได้หาอะไรเลย ไม่มีความรับผิดชอบเศรษฐกิจแม่งล้มเหลวชิบหายวายป่วงหมด พี่น้องเขาจะอยู่ยังไงเขาก็เตรียมมันจะเฉ่งปีคุณ เขาเตรียมแล้วครับนี่คือระบอบประชาธิปไตยอย่าคิดว่าเขาวุ่นวายนะ ในต่างประเทศก็เป็นอย่างนี้หลายคนบอกโอ้โหนักท่องเที่ยวจะมาก็มาไม่ได้พวกนี้ก็มาประท้วงกันในต่างประเทศเขาก็มี ฝรั่งมันอยากมาชมด้วยซ้ำมันอยากมาดู มันเป็นบรรยากาศของระบอบประชาธิปไตยเหมือนกับหลายๆประเทศ ฉะนั้นวันที่1เนี่ยเป็นวันสำคัญ เป็นวันสำคัญจับจ้องให้ดีก็แล้วกัน หลังจากวันที่1ถัดไปอีกวันที่4วันที่8วันที่15กรกฎาคม ศาล ฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เรียกมา20ปากไต่สวน ปมทักษิณชั้น14งานนี้ทั้งพ่อทั้งลูก ทั้งพ่อทั้งลูกจะหอบกันหนีออกต่างประเทศหรือเปล่าจำไว้คุณติดกับดักหมดแล้ว คุณจะออกไปยังไง คุณจะออกไปยังไง ฉะนั้น ให้ติดตามนอกจากวันที่1แล้วยังมีวันที่4ที่8และ15แล้วก็อีกคดีหนึ่งนั่นก็คือคดี112ซึ่งเป็นคดีที่หมิ่นพระบรมเดชานุภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ผมเล่าให้ฟังนิดหนึ่งเป็นคดีสำคัญ ในเดือนเดียวกันคือเดือนหน้านี่แหละ เพราะเขาสืบพยานโจทก์ทั้งโจทก์และจำเลยนะคุณนุ สืบพยานทั้งโจทก์และจำเลย นะแล้วคนที่เป็นโจทก์ก็คือพลเอกอุดมเดชศรีตบุตร เป็นแม่ทัพบกเป็นผู้บัญชาการทหารบก ตอนหลังมาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะผู้บัญชาการทหารบกได้มอบหมายให้ผู้อำนวยการสำนักพระธรรมนูญเนี่ยของกองทัพบก เป็นโจทยื่นฟ้องคุณทักษิณเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคมปี 58 ฐานความผิดหมิ่นประมาท และหมิ่นสถาบันตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 มาตรา 326 และมาตรา 328 หลังจากทักษิณ ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อต่างประเทศที่เกาหลี และกล่าวปาฐกถาในการประชุมระดับอาเซียน Leadership ที่ประเทศเกาหลีระหว่างวันที่ 19-20 พฤษภาคมปี 58 ซึ่งฝ่ายความมั่นคง เขามีเนื้อหา ที่ได้บันทึกไว้ว่าการกระทำ ของนายทักษิณเนี่ย กระทบต่อความมั่นคงและเกียรติภูมิของคนไทย ฉะนั้นคำสัมภาษณ์ทั้งหลายเนี่ย ของนักโทษเด็ดขาดเบ็ดเสร็จเด็ดขาดคุณทักษิณเนี่ย ผมเล่าให้ฟังนิดนึงหลายท่านอาจจะลืมแล้วแต่มันเป็นความรู้รอบตัวว่าเฮ้ยไปกลั่นแกล้งเขาหรือเปล่าทำไมเอาเขาถึงขนาดนั้น ท่านฟังเถอะครับ
ครับ
เพราะเขาทำกันอย่างนี้ แล้วมันสร้างความเสียใจให้กับประสบกนิกรที่มีความจงรักภักดีในล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่9มากเหลือเกิน อย่าลืมง่ายสิครับ คนไทยอย่าลืมง่ายเรื่องอย่างนี้ต้องจำไว้ต้นเหตุที่ทำให้ถูกฟ้องเนี่ยมันมีต้นเหตุมีคลิปความยาว1นาที32วินาทีแล้วนำมาเผยแพร่ต่อสาธารณชนในเวลาต่อมา ความบางตอนที่ทักษิณพูด นะ ที่ทักษิณพูด แล้ว ก็มีกลุ่มฝ่ายความมั่นคงก็ฟังไปพาดพิงถึงองคมนตรีก็มีแล้วไปพูดถึงคุณสุเทพเทือกสุบรรณออกมาแล้วก็บอกว่าผมไม่มีอำนาจอะไรผมก็เลยคุยกับนายกปูว่าเหตุการณ์มันเหมือนกับที่ผมเคยโดนมาแล้ว และนอกจากนี้ก็ยังมีบางช่วงที่กล่าวพาดพิงไปถึงในหลวงร.9คือไอ้คำพูดพล่อยๆอย่างนี้มันเป็นความอาฆาตแค้นของพี่เหลี่ยมเขาอาฆาตแค้นแล้วกลับมาเนี่ย ไม่ได้กลับมาเพื่อที่จะ ทำงานให้กับบ้านเมือง ไม่ได้กลับมาเพื่อแก้ไขคือกลับมาเพื่อแก้แค้น ฉะนั้นเรื่องอย่างนี้เนี่ยถ้าคนยังจำได้เนี่ยก็จะนึกถึงภาพนี้ จะนึกถึงภาพทั้งหลายทั้งปวง ฉะนั้นในเดือนหน้าเนี่ยมันเป็นเดือนที่พันละวันพันละเก จะมีหมอติดคุกจะมีเจ้าหน้าที่เรือนจำติดคุก และ จะมีอีกหลายคนที่เข้าสู่คุก เพราะบุคคลพวกนี้ ช่วยเหลือให้นายทักษิณไม่ต้องได้รับโทษในคุก ซึ่งจะมีความผิดหลายกระทงด้วยกันครับ หลายกระทงด้วยกันอย่างเช่นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา157ที่บอกว่าผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานหรือปฏิบัติหน้าที่ละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลหนึ่งบุคคลใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตต้องระวังโทษจำคุก1ปีถึง10ปีหรือปรับ 2,000 บาทถึง 20,000 บาททั้งจำทั้งปรับเห็นไหม เอกสารเท็จใช้เอกสารเท็จ นะเยอะแยะไปหมดผมเล่าให้ฟังไม่หมดหรอกครับ
โอ้โหพี่บุญรวีเรียกได้ว่าคนที่รับใช้คุณทักษิณเนี่ยโดนกระนาวคนที่ ไม่ทำหน้าที่ของตัวเองรับใช้คุณทักษิณโดยไม่มีรู้จักผิดรู้จักถูกที่ชั้น14บอกเลยว่าหนาว หนาวอาจจะต้องมีคนติดคุก อาจจะมีหมอบางคนติดคุกหรือว่าถูกถอดใบอนุญาตถาวรรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์พูดง่ายๆคือซื้อผมไปก่อนเลยดีกว่าเพราะงานนี้หนาวหนาวแย่หนาวหนัก
นี่เป็นเรื่องของพ่อนะ แล้วเรื่องของลูกหนักกว่านี้อีกนะ หนักกว่าเรื่องของพ่ออีกเพราะมันเป็นกบฏในราชอาณาจักร
โอ้โห
แล้วหนีไม่หนีล่ะ ไม่หนีคุณก็เข้าคุก แล้วหนีคุณหนีได้ไหมล่ะ
คงต้องซื้อโรงงานผ้าห่มอะฮะ ผ้าห่มผืนสองผืนคงช่วยแก้หนาวไม่ได้ต้องซื้อโรงงานผ้าห่มเลยอะฮะ แล้วไงต่อพี่
คือผมก็อยากจะฝากท่านนายกกีกี้นะอย่าประมาท ผมเชื่อว่าคุณนะอาจจะคิดว่ามีคนช่วยคุณมีอย่างนั้นมีอย่างนี้ไม่มีหรอกครับ ศาลว่ากันตามความเป็นจริงไม่ได้ไปกลั่นแกล้งใคร ผมมานั่งพูดอย่างนี้ก็มันเป็นเรื่องที่มันเกิดเราก็เห็นกันอยู่คุณโทรศัพท์ ก็ถึงฮุนเซน แล้วมันก็เผยแพร่ไปทั่วบ้านทั่วเมืองคุณก็ออกมายอมรับว่าเป็นเสียงจริงเรื่องจริง แล้วไอ้เสียงจริงของคุณนะพาดพิงไปถึงแม่ทัพภาคสองว่าเขาเป็นคนละฝ่ายกับเราเขาไม่ใช่คนของเราเขาไม่ใช่พวกเดียวกับเราเราเป็นพวกเดียวกันคือหนึ่ง uncle ฮุนเซน แล้วก็ ฮุนมาเนตกับคุณเนี่ยมาพวกเดียวกันนี่ในคลิปนะ แล้วพอมาวันนี้ นะคุณก็บอกให้คนไทยรักสามัคคีกันร่วมมือกันเพื่อบ้านเพื่อเมืองเขาสามัคคีกันแน่วันที่28เนี่ย คุณไม่ต้องห่วงหรอกเขาสามัคคีกันแน่นอน
ใช่
พี่น้องเขาไม่ยอมแล้วเขาสามัคคีกัน คุณจำไว้ก็แล้วกันว่าเขาสามัคคีกันแล้วเรื่องของคุณวันนี้คุณจะไปพึ่งใคร หนีไปเขมรก็ไม่ได้ เขาปิดพรมแดนหมดของไทยปิดพรมแดนยาวเหยียด 300-400 กิโลเมตร เขมรมันก็ปิดพรมแดนหมด ปิดพรมแดนหมดจะไปทางใต้เหรอไปลังกาวีเหรอ ผมจะบอกให้ณวันนี้นะ นายกรัฐมนตรีมาเลเซียอันวาอิบราฮิมก็มีปัญหา เขารื้อฟื้นคดีตุ๋ยเด็กขึ้นมานะ
อุ้ย
นายกรัฐมนตรีถูกรื้อฟื้นคดีที่ตุ๋ยเด็กหนุ่มซึ่งเป็น เลขาของเขาเอง รื้อฟื้นคดีขึ้นมาอันวาก็บอกว่าผมเป็นนายกรัฐมนตรีก็อาศัยความเป็นนายกเนี่ย นะให้ศาลละเว้นเรื่องนี้ศาลบอกไม่ได้ มันเป็นเรื่องของรัฐธรรมนูญ นะที่ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ใหม่ๆสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เอง
เออคุณเดี๋ยวก่อนนะพี่เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
กำลังกลุ้มใจเหมือนกัน
คุณทักษิณนี่จริงๆเลยคุณทักษิณไปไหนเนี่ยประเทศนั้นก็ไม่เกิดแผ่นดินไหวก็เกิดอะไรต่างๆนานาไปคบกับใครคนนั้นก็เดือดร้อนตลอดเลยคุณทักษิณนี่จริงๆเลยไม่ได้ว่านะอันนี้ตามข่าวถ้าเรารวบรวมสถิติมาเนี่ยจะเห็นเป็นอย่างนั้นตอนนี้คุณอันวาก็งานเข้าโอ้โหโอ้โห
งานเข้าศีลเสมอกันไง งานเข้า แล้วทุกคนที่คุณคบมานะ ในการตั้งพรรคการเมืองตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนมาถึง เพื่อไทยเนี่ย ปากคุณบอกว่าภูมิธรรมบอกไม่มีปัญหาเราข้าว่ากันไปไม่เดือดร้อนอะไรเราทำถูกต้องเดี๋ยวก็จะเอาคณะรัฐมนตรีใหม่ออกมาแล้วเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผมถามว่าพี่น้องประชาชนวันนี้เขาได้อะไร2 ปีแล้วยังไม่ลืมตาอ้าปากได้เลย นะคุณปกครองบ้านเมืองทุกครั้งนะมีรัฐมนตรีติดคุกทุกครั้งจริงไหมล่ะ
จริง
จริงไหมล่ะ ผมพูดใส่ความคุณหรือเปล่า
จริง จริง
จริงทุกครั้งคนสุดท้ายคือนายวัฒนาเมืองสุข
บางคนจะไม่ออกเลย อืม
อยู่ในคุกวัฒนาเมืองสุขยังอยู่ในคุก ข้อหาฉ้อโกง
ถูก
บ้านเอื้ออาทร แล้วยังอีกหลายคนที่ติดอยู่ในคุกนี่คือการกระทำของพรรคการเมืองพวกคุณ คุณเป็นรัฐมนตรีทุกครั้งเป็นรัฐบาลทุกครั้งก็มีอย่างนี้และความไว้วางใจของประชาชนมันอยู่ตรงไหน
อืม
ผมไม่อยากจะค่อนแคะไม่อยากจะกล่าวว่ายังมีคนที่หลงไหลคุณอยู่ คนที่เป็นสมาชิกเขาหลงไหลได้ปลื้มคุณอยู่ เขาเชิดชูคุณอยู่ถึงขนาดออกมาพูดไม่เป็นไรหรอกค่ะท่านจะโกงไปบ้างไม่เป็นไรหรอกค่ะ นะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะโกงไปเถอะค่ะแล้วเอามาช่วยประชาชนบ้างเฮ้ยไอชิบหายตรรกะมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงคนไทย นะอีผู้หญิงคนหนึ่งอีผู้หญิงคนหนึ่งออกมานะบอกไม่เป็นไรหรอกค่ะ นะแล้วก็ไม่เห็นท่านโกงตรงไหนนี่คะเอ้าก็ศาลตัดสินแล้วกี่คดี จำคุก8 ปีได้รับพระราชทานลดโทษให้เหลือ1 ปีมันยังไม่ติดคุกเลย เวลานี้คนไทยเริ่มมีความคิดตรรกะเพี้ยนเพี้ยนบ้าบ้าบอบอ ส่งเสริมให้มีการทุจริตกับบ้านเมืองแล้วมันจะเหลืออะไรอ่ะ มึงขนไปเขมรน่ะเท่าไหร่
อืม
ไปฟอกเงินเท่าไหร่150 แห่งของเขมรที่เป็นคาสิโนแล้วอยู่ในปอยเปตประมาณ30 แห่ง แม่งขนเป็นเงินสด ทั้งระดับอบตอบจเทศบาล และรัฐมนตรีทั้งหลายแม่งหอบไปเงินสดแล้วไปฟอกเงินในบ่อนแล้วก็ฝากอยู่ตรงนั้นมีทองมันก็ฝากไว้ 20,000 กว่าล้านอยู่ตรงนั้นเงินจากการฉ้อโกงจากประเทศไทยทั้งนั้นนะโว้ยกูจะบอกมึงให้
ครับ
พูดแล้วมันเจ็บใจนะคุณนุ
อืม
ไปเช็คดูสิฮุนเซนก็ถึงระเบิดอารมณ์มาว่ามึงก็ไม่ใช่คนดีนักมึงกล่าวหาว่ากูเป็นประเทศอาชญากรรมของโลกแล้วมึงก็เป็นประเทศที่ฉ้อโกงที่สุด
ใช่
ประเทศที่ทุจริตมากที่สุดในโลกแล้วมึงกำลังจะทำการพนันแบบเดียวกับกูเพื่อให้มีการฟอกเงินและเป็นการพนันที่เป็น ธุรกิจการพนันออนไลน์ด้วยเหมือนกับเขมรไม่มีผิด เราจะทนให้ประเทศเป็นอย่างนี้ได้ยังไงวะ ผมไม่เข้าใจเลยการปกครองของคุณเนี่ย
อืม
ไม่เข้าใจเลยผมถึงหวังพึ่งศาลสถิตยุติธรรมที่จะเป็นที่พึ่งของประชาชนเท่านั้นแหละครับ
อา
นี่คือความจริงที่มันเกิดขึ้นในวันนี้ครับคุณนุ
ครับ ครับคือเรื่องFC ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้จะโกรธยังไงนะโกงไม่เป็นไรขอให้มาแบ่งกันต่อไปนะพี่บุรวีมันจะมีประโยคนึงอีกนะตามมาอ๋อไม่เป็นไรค่ะเกาะกูดคุณทักษิณยกให้เขมรก็ไม่เป็นไรค่ะเรายังเหลือเกาะอีกหลายเกาะค่ะยังยกได้อีกเยอะระวังนะมันจะมีประโยคอย่างนี้เกิดขึ้นมาอีกนะคะ
คือใครคิดอย่างนี้ก็ควายอ่ะ ผมไม่กลัวโกรธหรอก
ก็ไม่แน่หรอกฮะ
คือพี่น้องทั้งหลายพี่คิดพี่น้องตั้งสติคิดเถอะ ผมเนี่ยไม่อยากใช้อารมณ์หรอก แต่ว่า ความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วมันเกิดเรื่องอย่างนั้นจริงๆ แล้วเหตุการณ์ทั้งหลายผมเห็น มาทั้งหมดไม่ใช่ไม่เห็น ผมก็มีพวกอยู่ในนั้นเยอะ เขาทำยังไง1 2 3 4ทำยังไง นะมีคนไปชวนมาชวนผมเนี่ยตั้งธนาคาร ในประเทศกัมพูชา ให้เงินมาตั้งธนาคาร รับฟอกเงินอย่างเดียว รับฟอกเงินอย่างเดียว นะแค่นี้พอแล้วไม่ต้องรับฝากจากใครฟอกเงินอย่างเดียว แต่เจ้าของประเทศเขาขอ 10% ธนาคารเอาไป 20 เงินพวกนี้โกงมาจากต่างประเทศทั้งนั้น สมมุติว่าคุณโกงมา10,000 ล้านเนี่ย คุณต้องจ่ายเขา 1,000 ล้านเจ้าของประเทศอีก 2,000 ล้านให้กับธนาคาร มึงก็เหลือ 7,000 ล้านเห็นไหมเพราะมึงได้มาฟรีๆนี่คือวิธีการฟอกเงิน เอาเงินมาแล้วฝากแบงก์ไง ถ้าท่านไปในกัมพูชาจะเห็นว่ามีธนาคารหลากหลายเป็นร้อยๆชื่อจำไม่หมด จำไม่หมด นี่คือวิธีการของเขาไปเห็นมาแล้วไปดูมาแล้วมีคนชวนผมไปทำมาแล้ว แล้วผมก็อ่านปั๊บผมรู้เลยบอกไอ้ห่ามึงตั้งเพื่อฉ้อโกงเขาผมก็เดินหนี แต่มันทำให้เราได้ความรู้ไง ที่ฮุนเซนออกมาเนี่ยออกมาพูดน่ะคือความจริงทั้งหมด ว่ามีการฉ้อโกงกันเข้ามาแล้วมาฟอกเงินในบ่อนคาสิโนที่ปอยเปต นะใครฟอกบ้างมันมีชื่อหมดนี่ เพราะเจ้าของบ่อนที่เป็นบริษัทที่จดทะเบียนในกัมพูชาเนี่ย เขาจะต้องใบออกใบเขาเรียกอะไร ใบเสร็จให้คุณเล่นการพนันได้สมมติคุณเล่นคุณก็ไปเล่นเพื่อให้ได้อยู่แล้ว นะสมมติคุณลงไป1,000 ล้านเนี่ยคุณไปเล่น1,000 ล้าน นะถูกกินไปสัก200 ล้านมันโดนกินแน่นอนอยู่แล้ว นะเพราะมันโกงคุณเหลือ 8,000 ล้านพวกเงินฟรีๆคุณโกงเขามาจากอบตอบจเทศบาล นะหรือว่าเจ้าหน้าที่รัฐโกงเขามา เงินหมื่นล้านเหลือ 8,000 ล้านคุณก็ดีใจแล้ว ดีใจแล้วยังไม่เอาเข้ามาไม่ได้ก็ฝากไว้ที่กัมพูชา นะฝากไว้กัมพูชา พอฝากแล้วไว้เนี่ยคุณก็ถือบัตรไอเดียวผมไม่เคยเป็นข้าราชการ ผมไม่เคยเป็นข้าราชการแต่ผมมีธุรกิจในนั้น นะผมมีธุรกิจในนั้นผมถึงกล้ามาพูดได้ผมถึงให้คุณดูไง นะผมถึงให้คุณดูนี่บัตรนี่ไง นี่คือบัตรวีซ่าผมมีเงินฝากในนั้นเพราะผมไปทำธุรกิจกับเพื่อน นี่คือการไปทำธุรกิจกับเพื่อนอย่างสุจริตแล้วผมก็เห็นความฉ้อโกงความอะไรมันมากมาย แล้วผมก็ไม่ไปแล้วไง ไม่ไปแล้วไม่ยุ่งแล้วไง เพราะเห็นแล้วเรารู้แล้วเรารู้มากผมจึงมาเล่าให้ท่านฟังได้ นี่คือเรื่องที่มันเกิดขึ้น แล้วมันมากระทบประเทศไทย ทุจริตเงินกันไปเยอะแยะหมดนั่นคือข้าราชการนักการเมืองทั้งหลายผมไม่เคยเป็นนักการเมืองไม่เคยไปแตะต้องไม่เคยเป็นข้าราชการมานั่งพูดเป็นปากเสียงประชาชน เราจะได้รู้ต้นตื้นลึกหนาบางของกลุ่มคนพวกนี้ยังไงล่ะ รู้ทางเดินของมันหมดว่าเงินมาไปยังไงไปแลกยังไงไปทำยังไงไปไซฟอนเงินยังไงในบ่อนการคาสิโนถ้าเรามาเล่นการเมืองเราไม่รู้ตื้นลึกหนาบางโง่เง่าเต่าตุ่นเราจะทันในคนพวกนี้ได้ยังไงแต่ผมยอมรับว่าผมทันพวกมันหมดแล้ว นะเอาไว้คิดบัญชีกันตอนที่ผมพอมีอำนาจเดี๋ยวผมจะคิดบัญชีให้ดู
ครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ปุรวีโชติดานะครับขอบคุณนะครับ
ครับ ครับขอบคุณสวัสดีครับสวัสดีครับ
หลายคนที่สงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมเศรษฐกิจบ้านเรามันฝืดเคืองขนาดนี้ เงินมันหายไปไหนหมด ก็มีคำตอบหนึ่งนะครับ ก็คือเงินถูกโยกย้ายไปที่กัมพูชาเพื่อไปฟอกเงินนะครับ มันมีนักการเมืองที่โกงเงิน ตั้งแต่โกงเงินในระดับกระทรวง โกงเงินในระดับ อบต. อบจ.จังหวัด คือโกงยุบยับยุบยับไปหมด และเงินเหล่านี้เนี่ย มันไม่สามารถที่เอามาใช้ได้ มันต้องเอาไปฟอกก่อน มันเป็นเงินสกปรกต้องไปฟอกให้มันเป็นเงินสะอาด เพราะฉะนั้นเนี่ยแหล่งฟอกเงินที่ดีที่สุดที่อยู่ใกล้บ้านก็คือประเทศกัมพูชาเองที่เขารับฟอกเงินแล้วก็หักค่าธรรมเนียมในการฟอกประมาณ 30% นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่เงินมันไหลออกไปจากนอกประเทศ และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือเงินที่พ่อแม่พี่น้องโดนโกงจากพวกสแกมเมอร์ที่ตั้งฐานหลักอยู่ที่กัมพูชา และอีกอันหนึ่งก็คือบ่อนคาสิโนออนไลน์ที่ตั้งฐานหลักอยู่ที่กัมพูชาประเทศเพื่อนบ้านที่ต้มตุ๋นเงิน เราไปมากมายเหลือเกิน วันนี้ไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จัญสวัสดีครับ
ต้นอยากไปสมัครงานบริษัทอะ ต้นอยากมีรถ ต้นอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆ อาจจะได้สบายด้วย ขอโทษนะครับคุณลูกค้า
กระจอกยังไม่พอ แถมยังโง่อีกนะเนี่ย ความรักของเราอะ
โอ้ยไอ ต้นไม่อยากอยู่แบบนี้แล้ว ต้นอยากสบายอะไอ